สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา micro brand แบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ผมว่าน่าจะมีคนรู้จักเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีคนกลุ่มน้อยเหมือนกันนะครับที่รู้จักนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Baltic นั่นเองนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับเขาจะเน้นภาพลักษณ์ที่เป็นแนวสไตล์วินเทจนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแนวสัญชาติเนาะนาฬิกาแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ตัวยอดนิยมของเขาก็หนีไม่พ้นในตระกูลแบบถ้าเป็นดำน้ำก็จะเป็นรุ่นนี้แหละนะครับ Aquascaphe นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับ เป็นในรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ MK2 เนาะ เรือนที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นใน case size สามสิบเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็นสี Warm Silver เนาะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมคิดว่านะ โดยส่วนตัวนะผมใช้มาระยะแบบใหญ่ๆแล้วล่ะ รู้สึกชอบมากนะครับ เรือนนี้เป็นยังไงเนี่ยเราไปดูในคลิปนี้กันทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อน แล้วก็ตัวเครื่อง เรือนนี้นะครับ case size อยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิล ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยจะสามารถเลือกได้เนาะว่าอยากได้ สามสิบเจ็ด มิล หรือ สามสิบเก้า มิล ซึ่งความห่างชั้นหรือว่าความต่างกันระหว่างตัวเรือนเนี่ยผมคิดว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำได้แล้วแหละ ที่มันจะมีความแบบก้ำกึ่งกันอ่อนๆขนาดนี้ แล้วก็ทำได้ละเอียดขนาดนี้นะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา สามสิบเจ็ด หรือว่าเอา สามสิบเก้า นะครับ อ่าอันนี้คือข้อดีข้อแรกคือเราเลือกสามารถ case size ได้นะ ความหนาของเขาเนี่ยมาเพียง สิบสาม มิล สิบสาม มิลนี่คือ สิบสาม มิลที่รวมตัวกระจก sapphire แบบโดมแล้วนะครับ ย้ำว่ารวมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยของเขาเนี่ยบางเพียง เก้า มิล สิบ มิล แต่ก็คือความบางตัวเรือนจริงๆอะนะ ไม่รวมตัวกระจก ถ้ารวมตัวกระจกเนี่ยมันจะปาเข้าไป สิบสาม สิบสี่ นู่นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันรวมกระจกแล้วนะครับ อยู่ที่ สิบสาม มิลแบบ เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยเบอร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยกลางเพียง สี่สิบสี่จุดแปด นะครับถ้าเกิดเราเอากลางแบบจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาตำแหน่งตัวสายที่มันกลางแบบนี้ที่ผมถือแบบเนี้ย ในตำแหน่งเนี้ยนะครับ มันก็จะกลางน้อยกว่าตัว lug to lug อีกนะครับ มันก็อยู่ประมาณ สี่สิบสอง เองนะครับ ประมาณนิดๆเนาะ สี่สิบสอง นิดๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มารูปแบบฝาทึบปิดเกลียวหมดเลยนะครับ เดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Miyota เก้าศูนย์สามเก้า นะครับ สำรองสูงสุดอยู่ประมาณ สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เรือนนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะครับ เม็ดมะยมเป็นแบบเกลียวนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากได้เป็นสายยางหรือเปล่าหรือว่าสายแบบไหนเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นสายแบบรวงข้าวนะครับ Bead of Rice เนาะซึ่งผมชอบลักษณะแบบนี้แหละ หน้าตามันมาแนววินเทจอะแล้วพอได้สายที่ออกแนววินเทจด้วยเนี่ยมันทำให้ตัวเรือนตัวสายเนี่ยมันดูเข้ากันสุดๆแล้วก็ตัวเรือนที่หน้าปัดสามสิบเจ็ดอะบวกกับการที่มันไม่มีวันที่อะมันทำให้อะไรมันก็เฮ้ยไปในทางเดียวกันมันดูดีมากๆนะครับ หน้าปัดสีขาวนะครับ ขอบออกแนวสีดำนะครับ ก็สวยมากนะครับ โดยเฉพาะตัวด้านข้างตัวเรือนเนี่ยถ้าเกิดเราดูแบบนี้นะครับ คือการขัดแต่งของเขาเนี่ยความคมของตัวหูสายตัวเรือนเนี่ยนะครับ คืออยากจะบอกว่าถ้าพูดถึงราคาเนี่ยเบ็ดเสร็จเนาะเอาถึงมือเลยถึงที่บ้านบ้านเราในประเทศไทยเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามหมื่น บาท ผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้ามันเป็นเรือนเนี่ยนะมันเป็นแบรนด์ดังนะหรือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่นะผมว่าเรือนเนี้ยต้องมีราคาป้ายเป็นแสนที่ผมกล้าบอกเลย แปดเก้าหมื่นเนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับแต่อันเนี้ยมันกลายเป็นแบรนด์ที่แบบเออเฮ้ย micro brand ที่อยากได้คุณภาพอยากได้แนววินเทจอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็บาติกก็อยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของราคาเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่าเฮ้ยเขาบวกกำไรหรือเปล่าเนี่ยผมยังงงอยู่นะ ตัวสายสวยมากนะครับโดยเฉพาะตัวบานพับนะครับมีความแข็งแรงแน่นหนาสุดๆแล้วก็โดยเฉพาะตัวข้อต่อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบสกรูหมดนะครับตัวสายเป็นแบบตันการขัดแต่งนี่โหแบบถือว่านาฬิกาแบบหลักแบบไม่เกิน สามหมื่น ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผมว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ผมว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็งานดีมากๆนะครับ ส่วนตัวสายนะครับของ steel นี้นะครับที่ติดมาเนี่ยก็จะเป็นสามารถแบบเราสามารถบีบออกดึงออกได้เลยนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นสายยางสายหนังเนี่ยเต็มที่เลยแล้วก็เปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวบานพับนะครับเขาก็จะให้ตัวตัว micro adjust มาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายรูเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบแบบเฮ้ยไม่ฟิตพอดีสักทีหนึ่งอันเนี้ยผมรับรองว่าฟิตพอดีแน่นอนนะครับ หน้าตานี่คือหล่อมากนะครับสีนี้นะครับทางแบรนด์เขาจะเรียกว่าเป็น Grained นะครับ Warm Silver เนาะก็หมายถึงว่าเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็น อะไรอะเป็นเม็ดอะไรบางอย่างถ้าเกิดเรามองแบบเผินๆก็อาจจะเป็นแนวแบบพ่นทรายนะแล้วก็ตัวสีหน้าปัดเนี่ยก็คือจะออกแนวเป็นแบบสีขาวผสมสีเงินแล้วก็มีความ warm ๆนิดนึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว detail เนี่ยกล้าบอกได้เลยว่า detail ก็ดีมากนะครับรวมถึงหลักชั่วโมงอะไรต่างๆเนี่ยก็งานดีหมดนะครับตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็คือว่าเป็นตัวเลข สิบสอง ชัดเจนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็จะออกแนวแบบ ดำด้านๆเนาะดำแบบแนวทางเดียวกับตัวหน้าปัดเลยนะครับก็จะมีความแบบเหมือนแบบมีเม็ดทรายล้อมรอบหมดเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ขีดต่างๆนะครับรวมถึงขีดนาทีก็ทำได้ชัดเจนนะถึงแม้ว่าจะทำมาในรูปแบบของ dome sapphire เนี่ยแต่การอ่านค่านาทีจริงๆเนี่ยก็อ่านได้ไม่ยากนะครับ รวมถึงในที่มืดด้วยนะครับก็ทำ lumibrite ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาที่อยากใส่ง่ายๆนะครับอยากใส่แนววินเทจแล้วก็อยากได้แนวทนๆอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องไปดำน้ำจริงๆนะเราใส่เรือนนี้ติดข้อมือตลอดเวลานะอยากได้เม็ดเกลียวอะไรเอ่ยตั้งเวลาแบบดึงปุ๊บก็ตั้งเวลาเลยไม่ต้องมาพะวงเรื่องวันที่อย่างเงี้ยนะครับผมว่า Aquascaphe MK2 เนี่ย โดยเฉพาะในรูปแบบที่เป็นสีขาวเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ผมลองค้นข้อมูลด้วยเนาะสีขาวก็เป็นสีหนึ่งที่ขายดีของทางแบรนด์ด้วยนะในเฉพาะในรุ่นที่ออกใหม่ในรูปแบบสามสิบเจ็ดมิลแบบเนี้ยนะครับ เพื่อลองดูตัวตัวเรือนด้านข้างแบบตัวเรือนเนี่ยดูดูการขัดแต่ง ดูขอบ bezel ของเขานะครับ งานนี่คือ คือถ้าเกิดคนที่ไม่เคยจับ micro brand เลยเนี่ยเคยจับแต่แบรนด์แบบแพงๆหรือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมกล้าบอกเลยเลยเนาะลองมาจับได้เลยใครที่อยู่เชียงใหม่มามาหาผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นสปริงตัว ในส่วนตัวขอบ bezel เอยนะครับ การขัดแต่งในส่วนของตัวขอบนะคุณภาพนะถึงแม้ขอบมันจะไม่ใช่เซรามิกนะแต่ผมว่า โอ้โหแค่นี้มันก็เกินราคาไปเยอะมากๆแล้วนะครับ เรือนนี้ผมใส่มาพักใหญ่เลยทีเดียวนะก็เพิ่งเอามาทำคลิปนี่แหละนะครับ สวยแล้วก็คุณภาพดีนะครับ ใครที่ชอบในแนวนาฬิกาที่แบบเฮ้ยย้อนยุคหน่อยแล้วก็อยากได้ที่มันแบบคุณภาพจัดๆแล้วก็คุ้มกับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูขึ้นข้อกัน อันนี้ผมตัดสายแล้วล่ะแต่ผมจำไม่ได้ละว่าผมตัดไปเท่าไหร่นะครับข้อมือของผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วหรือว่า สิบหกจุดห้า เซนอันนี้จุดแรกที่ผมชอบก็คือเนี่ยมันเป็นแบบบีบมันใช้งานง่ายถ้าเป็นนาฬิกาวินเทจจริงๆแบบที่เขาชอบทำมาเนี่ยมันไม่ชอบมาเป็นแบบนี้มันชอบมาเป็นสองชั้นไม่ก็ไปแบบกดเข้าไปแต่อันเนี้ยเป็นแบบบีบผมรู้สึกว่าเออมันใช้งานง่ายดีนะครับ นี่นะครับ ข้อมือผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วหรือว่า สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับกับ case size สามสิบเจ็ด มิลผมว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ออกแนวมองที่มันเป็นแบบสปอร์ตจริงๆกว่านี้เนี่ยก็ลองเลือกเป็นสามสิบเก้าได้นะครับ ตอนที่ผมสั่งซื้อเนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับมันก็ส่งแบบอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เขาก็จะส่งละแต่รู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมเช็คล่าสุดในเว็บไซต์น่าถ้าสั่งตอนนี้นะ ในเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยนะน่าจะต้องรอประมาณสองเดือนเนาะ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับแล้วก็อาจจะผลิตไม่ทันแหละนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาดีๆนะครับคุณภาพดีๆแล้วก็อยากได้แนววินเทจเนี่ยผมแนะนำ Baltic ซึ่งคอลเลกชันของเขาเนี่ยหรือว่า ในรูปแบบอื่นๆของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Bicompax เอยในรุ่นอื่นๆเอยเนี่ยผมว่าเฮ้ยน่าสนใจทุกเรือนนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะหยิบมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าถ้าผมถูกใจเรือนไหนนะผมก็จะสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้แล้วนะครับ ใครที่ใช้แบรนด์นี้อยู่เป็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าเฮ้ยสั่งมาใช้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมสั่งมาใช้เนี่ยคืออย่างแรกเลยผมดูราคาละมันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับและอีกอย่างหนึ่งกลไกมันเป็นตัวมิโยต้าเก้าสิบนะมันอะไรมันหาเยอะหาง่ายนะครับเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยผมสามารถดูแลเองได้อย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันกล้าใช้นะแต่ถ้าเกิด micro brand ที่เป็นแบบเครื่อง in-house จริงๆเนี่ยอาจจะต้องคิดดูนิดนึงว่าเฮ้ยเราชอบมันขนาดนั้นไหมเนาะเราจะ service ทีนึงเนี่ย คือถ้ามันมีอะไรเสียเนี่ยมันจะลำบากนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีประกันก็เหอะแต่การที่เราจะส่งไปส่งกลับต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่สนุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับก็ ใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับเขาสามารถไปกดดูรายละเอียดได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ